กันค่ะกับ Honda City ปี สองพันสอง รถสวยไมล์น้อยหัวฉีดไฮเปอร์สุดประหยัดค่ะ ราคาเพียง สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ขายเงินสดเท่านั้นนะคะ สีสวยเงารอบคันค่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ บอดี้สวยไม่มีชนหนักค่ะ รถใช้น้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊สนะคะ ล้ออะไหล่มีค่ะ ช่วงล่างดีไม่มีดังนะคะ ทรงสวยมีเสน่ห์มากๆเลยค่ะ คันนี้ ล้อแม็กมีนะคะ ยางดีค่ะ ภายในเบาะเดิมกำมะหยี่สวยสะอาดเลยค่ะ สภาพนี้หายากมากๆเลยนะคะ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบค่ะ กระจกไฟฟ้า แอร์เย็นเพลงเพราะค่ะ มีบลูทูธ เอ ยู เอ็กซ์ เอ็ม พี สาม นะคะ เวอร์ค่ะ เลขไมล์แสนสี่เท่านั้นเอง ใครหารถใช้งานนะคะ คันนี้คุ้มมากๆเลยค่ะ ประหยัดน้ำมันด้วย ราคาเพียง สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเอง เครื่องเดิม หนึ่งจุดห้า นะคะ เป็นหัวฉีดไฮเปอร์ค่ะ ประหยัดน้ำมันมากๆเลยค่ะ รถพร้อมใช้งานขับทางไกลได้สบายนะคะ เอกสารครบภาษีไม่ขาด สนใจโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม เจ็ด เก้า สอง เก้า ห้า ศูนย์ ห้า นะคะ มีบริการขับส่งถึงบ้านด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ